สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาท้าทายความรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษของคุณ มาลองดูสิว่าคุณจะตอบได้กี่ข้อมาเริ่มกันเลย
Effect. Effect.
แปลว่าอะไร A ปัญหา B จัดการ C ขั้นตอน D ผล คำตอบที่ถูกต้องคือ D ผล
Investigate. Investigate.
แปลว่าอะไร A สอบสวน B ไข่มุก C ที่ปรึกษา D รัศมี คำตอบที่ถูกต้องคือ A สอบสวน
Coconut. Coconut.
แปลว่าอะไร A ชายแดน B มะพร้าว C แผนที่ D แหวน คำตอบที่ถูกต้องคือ B มะพร้าว
Blow. Blow.
แปลว่าอะไร A แปรง B วันที่ C คนขี้ขลาด D เป่า คำตอบที่ถูกต้องคือ D เป่า
Ahead. Ahead.
แปลว่าอะไร A ข้างหน้า B คณิตศาสตร์ C สม่ำเสมอ D ละเอียดถี่ถ้วน คำตอบที่ถูกต้องคือ A ข้างหน้า
Fugitive. Fugitive.
แปลว่าอะไร A ความบังเอิญ B ผู้ลี้ภัย C เคาน์เตอร์ D หอยทาก คำตอบที่ถูกต้องคือ B ผู้ลี้ภัย
Cardinal, cardinal.
แปลว่าอะไร A ปากกา B ติด C ขั้นสุดท้าย D เกี่ยวกับพระ คำตอบที่ถูกต้องคือ D เกี่ยวกับพระ
Property, property.
แปลว่าอะไร A ระยะเวลาที่ยาวนานไม่สิ้นสุด B คุณสมบัติ C ใจกว้าง D บุฟเฟ่คำตอบที่ถูกต้องคือ B คุณสมบัติ
Violent, violent.
แปลว่าอะไร A ร่างกาย B หลักสูตร C รุนแรง D รั่ว คำตอบที่ถูกต้องคือ C รุนแรง
Nutrition, nutrition.
แปลว่าอะไร A ลุง B ซื่อสัตย์ C โภชนาการ D ช่องว่าง คำตอบที่ถูกต้องคือ C โภชนาการ
Research, research.
แปลว่าอะไร A วิจัย B เป็นที่รัก C แคปซูล D เสียงหวอ คำตอบที่ถูกต้องคือ A วิจัย
Productive, productive.
แปลว่าอะไร A ระดับ B ที่นั่น C ทรงกลม D มีประสิทธิผล คำตอบที่ถูกต้องคือ D มีประสิทธิผล
Obscene, obscene.
แปลว่าอะไร A ลามก B วัว C หลังจาก D ปรับแต่ง คำตอบที่ถูกต้องคือ A ลามก
Majesty, majesty.
แปลว่าอะไร A ไม้สัก B พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว C โดยธรรมชาติ D คุณสมบัติ คำตอบที่ถูกต้องคือ B พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
Teenage, teenage.
แปลว่าอะไร A ความแห้งแล้ง B ผมบลอนด์ C วัยรุ่น D ข้าม คำตอบที่ถูกต้องคือ C วัยรุ่น
Mere, mere.
แปลว่าอะไร A หนาแน่น B ปากกา C เป็นเพียง D ข้างใต้ คำตอบที่ถูกต้องคือ C เป็นเพียง
Store, store.
แปลว่าอะไร A ทำให้ปนเปื้อน B เก็บ C ผู้ลากมากดี D สาขา คำตอบที่ถูกต้องคือ B เก็บ
Year, year.
แปลว่าอะไร A ข้อสังเกต B ทอง C ปี D ส่วนประกอบ คำตอบที่ถูกต้องคือ C ปี
Ring, ring.
แปลว่าอะไร A แหวน B พบ C ขั้นตอน D ชอบ คำตอบที่ถูกต้องคือ A แหวน
Strict, strict.
แปลว่าอะไร A เข้มงวด B ยืนกราน C ผลที่ตามมา D ความโลภ คำตอบที่ถูกต้องคือ A เข้มงวด
เป็นยังไงบ้างคะ ตอบได้กี่ข้อกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กันด้วยนะคะ